99เลยนะ
ที่ต้องหาล้อเล่น 99 ครับใกล้ๆแล้วครับก็เดี๋ยวไม่กี่วันก็เดี๋ยวเหลือน้ำหนักอะไรนิดหน่อยก็น่าจะเต็มร้อยครับ
อ่าฮะ เราไม่เคยชกกับน้องเขามาก่อนไม่ชกกับพี่เขา
พี่เขา
ไม่เคยชกมาก่อน
ไม่เคยครับ
แต่เคยเห็นพี่เขาชกละ
เคยเห็นครับ
เป็นไงน่ากลัวไหม
แต่แน่นอนครับพี่เขาก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในรูปแบบมวยไทยทั้ง 5 ยกกับวันแชมเปี้ยนชิพเขาก็สร้างฟอร์มมาดีโดยตลอดครับ
อือหือก็ถือว่าอันตรายว่ากันเถอะ
ใช่ครับผม
ในส่วนของรถถังทำการบ้านเยอะไหมในการไฟเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ผมการศึกษาน้อยด้วย
อืม
ผมอาศัยแก้ในบนเวทีเอา
อ่าฮะ
ใช่ครับ
คือไม่ได้ดูคลิปไม่ดูอะไรเขาเลย
ก็ดูผ่านๆได้ครับดูได้ครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขาก็ต่อให้เขาดูคลิปผมหรือทุกคนดูคลิป ในไฟแต่ละไฟของแต่ละคนเนี่ยแต่เวลาชกเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน
อือหือ อืม
ผมอาจจะออกอีกแบบนึงเขาอาจจะออกอีกแบบเพราะฉะนั้นบนเวทีสำคัญสุดครับ
อือหือ ครั้งนี้นี่เป็นการป้องกันแชมเปี้ยนของเรา
ครับผม
มวยไทย5ยก
ครับ
ไม่ใช่3ยกนะ
ครับผม
หนักใจไหม ยกมันจะเพิ่มขึ้นจะวางแผนต่างจากเดิมไหม
ไม่หนักใจครับผมก็เหมือนเดิมครับก็โดยสไตล์ผมคิดว่าผมก็5 ยกไม่หมดแน่นอนครับ
5ยกไม่หมด
ครับผม
จะหมดตั้งแต่ยกที่อะไรดี
ก็จะบีบไปเรื่อยครับถ้าพี่เขาเดินใส่ ก็โอเคอยู่ครับ ก็ดีหน่อย
ชอบคือชอบให้ปะทะเลย
ครับ
คิดว่าเกมไฟนี้นี่มันจะลงเอยด้วยกันน็อกเอาท์ไหม
น็อกเอาไหมอ่ะถ้าไม่ผมก็พี่เขาครับถ้ามีช่องโหว่หรือพลาดได้กันก็มีสิทธิ์ร่วงได้ครับเพราะว่านวมเล็กและอย่างอาวุธทั้งสองคนหนักทั้งคู่นะครับมันสามารถทำร่วงกันได้ครับ
อืมถึงตัวนี้ยังวิตกกังวลอะไรมั้ง
ตอนนี้ครับไม่ครับไม่ครับรอได้10 ล้านเลยเนี่ย
นี่ย
รอไปเหยียบบนเวทีอย่างเดียวครับเนี่ย
ไฟนี้ไฟแรกเลยใช่ไหมครับที่เราจะได้ค่าตัว10
อ่า
ล้าน
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้พี่ ยิ่งกว่าอะไรต่ออะไรอีกครับ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบ
ดีใจมากครับ ใช่ครับใช่ครับ
เห็นบอกว่าเราซ้อมสองค่ายเลยทั้งลูกทรายกองดินแล้วก็จิตเมืองนนท์เราแบ่งเวลายังไงครับ
ก็ศุกร์เสาร์ที่จะอยู่ค่ายแฟนครับ
อืม
ใช่มาเรียนด้วยทางศาสนาอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างละหมาดอะไรเงี้ยก็จะมาศึกษาที่นี่ด้วยเนี่ย
แล้วก็ที่นู่นวันไหนบ้างนะ
ก็จันทร์ถึงพฤหัสครับ
อ๋อไปจิตเมืองนนท์
ใช่ครับผม
อืมมีใครเป็นคู่ปั้มคู่ทวนเชิงคู่ลงนวมให้
ก็แน่นอนครับหนึ่งล้านเล็กครับที่จิมนนท์หนึ่งล้านเล็กครับเพราะว่าหนึ่งล้านเล็กมีพวกมีชิงแชมป์ด้วย ใช่ครับเดี๋ยวเราต้องไปขี่เรือเฮ้ย
อ๋อ <laughs> อ่าแล้วที่เนี่ยที่ลูกทรายกองดินนะครับ
ที่นี่ก็แน่นอนครับบางยามันมาแล้วก็บางวัดน็อกดาวน์ครับ
เห็นบอกมี นักชกญี่ปุ่นมาด้วย
ใช่ครับก็นักชกญี่ปุ่นมา2 วันครับก็อัดสน่วมแล้วตอนนี้เมื่อวานก็ลงนวมไปประมาณ คนละ8 ยก
อืม
ใช่ครับ
การเจอกับซุปเปอร์เล็กเนี่ย ตั้งแต่เราชก ONE มาคิดว่าซุปเปอร์เล็กเป็นคู่ที่แข็งที่สุดแกร่งที่สุดเลยไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับพี่ซูเปอร์เล็กเขาเก่งแล้วก็แข็งที่สุดในรูปแบบมวยไทยครับผม
อืม ที่ผ่านมารถถังป้องกันแชมป์มาแล้วกี่ครั้งครับ
สี่หรือห้า ห้า
ประมาณนี้
เมียบอกมา
แล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยตั้งแต่มาชกวันแชมเปี้ยนชิพ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ไฟนี้มันมีความยากง่ายยังไง กับไฟก่อนหน้านี้
ก็มันยากกว่าทุกไฟครับเพราะว่าเราเจอมวยไทยด้วยกันแล้วก็เขาก็เป็นถือว่าเป็นคนเก่งที่สุดครับในรูปแบบมวยไทยตั้งแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วครับ
คือมันมีก่อนหน้านี้เคยประกบเจอกันครั้งหนึ่งแต่รถถังถอน
ใช่ครับ ครับผม
มันก็มีแฟนมวยพูดกันมาว่ารถถังกลัวหรือเปล่าแล้วอยากจะบอกแฟนมวยคนนั้นยังไงบ้าง
ไม่รู้ก็ส่วนมากเมียตอบแทนผมผมไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากมายครับ
เหรอ
ใช่ครับ
คือไม่กลัวอยู่แล้วระดับนี้
ใช่ครับผมส่วนมากผมจะแคร์ครอบครัวเป็นหลักครับ ครับผม
คือไฟนั้นก็คือไม่พร้อมจริงๆก็เลยต้องถอน
ใช่ไม่พอครับผมคิดว่ารายการวันแชมเปี้ยนชิพจัดทุกครั้งเนี่ยมันเป็นรายการระดับโลก แล้วถ้าเราไม่สมบูรณ์จริงๆเต็มร้อยจริงๆอ่ะเราก็ไม่อยาก ไปชกในรูปแบบไม่เต็มร้อยผมอยากชกในรูปแบบที่ผมเต็มร้อยแล้วก็แบบไม่ว่าแพ้ชนะแต่เกมวันนั้นจะต้องสนุกที่สุดอย่างเงี้ยครับ